สวัสดีครับตอนนี้ชาวโนนสูงศรีธานีครับก็มาด้วยรถบัสสี่คันนะครับก็พาคณะครูมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนครับเราจะมาไหว้พระหลวงปู่ทวดนะครับที่เขาใหญ่ปากช่องนะครับตามไปดูกันเลยครับ ตอนนี้พวกเราก็กำลังมาครับ หลวงปู่ทวดใหญ่ที่สุดในโลก ก็จะมีร้านของฝากนะครับแล้วก็ มีช้าง แล้วเราต้องช้างหลวงปู่ทวดนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับตอนนี้ เชิญคณะครูมาถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะครับรอมากันสี่คันนะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคนนะครับ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะนะครับทยอยมาครับ
เดี๋ยวสลาวิทย์อยู่นี่เหรอครับ ทีมเราคือตามใจเรา ทีมเราคือ colorful ทีมเราทีมเราคือแล้วแต่เรา อากลุ่มวิทย์รวมตัวนี้นะครับรวมตัวเสร็จแล้วก็แยกเลยครับ
ตอกตอกคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
คันเราถ่ายรูปครบกลับบ้านได้ เอามาก่อนไปถ่ายรวมรวม
เอายังเอายัง
ไม่มีกล้องแล้วเอาแล้ว ข้างล่างมีข้างบนมีบังแดดด้วยนะ เอาแล้วค่ะเอาแล้ว มาพี่โต้งเข้ามา มาเลยมาเลยโต้งแล้วโต้งโต้งมาถ่ายรูป
มาถ่ายรวมกันก่อนแล้วขยับมาตรงนี้ก่อนแล้ว
อ่าถ่ายแล้วนี่ได้เดี๋ยวก็มารวม ห้องโรงเรียนพร้อมแล้วค่ะ
อ่าเชิญครับเชิญครับ พอครูวิทย์ครูวิทย์มารวมหน่อยครับครูวิทย์มารวมหน่อยครับมารวมเลยครับ นั่งตรงไหนก็ได้นั่งเลยครับนั่งเลยครับยืนเลยครับเชิญครับนุชุ จอยนุชุจอย
ซ้อนกันเลยครับ
นั่งเลยครับนั่งกับเพื่อนเออ เอาเลยครับตามสบายตามสบายโอเคครับ โนชุ come on please
นะครับหนึ่งสองสาม ขอแบบพนมมือ นะครับหนึ่งสองสาม แล้วก็แบบเอ๊ จะเสียงนะครับเสียงเข้ากล้องครับหนึ่งสองสาม
เอา yes one two three one two three one two three three yes good boy
นะครับผมหนึ่งสองสามเอ๊เอาดังๆครับหนึ่งสองเอ๊
yes ตอนนี้แต่ละกลุ่มแต่ละก็ แต่ละคนก็ไปถ่ายลงถ่ายรูป เป็นหมู่คณะนะครับ มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เคยมาไหมครับ
ยังเลยค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
โอเค เคยมาไหมเคยมาไหม
ยังเลย
เคยมาไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับครั้งแรกนะโอเคครับ เคยมาไหมสองสาว เคยมาไหม เคยมา บุษบาเคยมาไหม
ไม่ค่ะ ครั้งแรกค่ะ
ครับเคยมาไหมครับเคยมาไหม
เคยมาแล้วค่ะ
เคยมาแล้วเป็นไงบ้างเขามีอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้ฟังสรุปคร่าวๆก่อนจะไป
เขามีเนี่ยลอดช้าง
ลอดช้าง
ค่ะแล้วก็เข้าไปข้างในไปไหว้มีของขายของกินเยอะแยะเลยค่ะแล้วฝั่งนี้จะเป็นอ่ามีสวนให้ถ่ายรูปเป็นแบบพวกสับปะรดสีพวกเคตัส
อ่ามันมีของฝาก
ค่ะมี
ของโน้นของฝาก
มีร่มมีร่มให้ยืมถ้า
มีร่มให้ยืม
จะเดินไปค่ะ
มีร่มให้ยืม
มีร่มเดินเดินเข้าไปแล้วก็เอาไปคืนข้างใน
อ๋อได้ใช่ไหมโอเคครับครับ อันนี้ก็ ชาวคณะก็มาท่องเที่ยวกัน มาจากหลายที่ครับ ครับอันนี้มาอีกสี่คันนะครับก็เป็นสถานที่หนึ่งก็ของแลนด์มาร์คของ ของโคราชอีกจุดหนึ่งครับร้อนมากไหมเคยมาไหมครับครู
ยังไม่เคยค่ะ
โอเคครับ
ครั้งแรก
ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ เราก็ไปดูข้างหน้าเราถ่ายรูป ครับใครที่ไม่เคยมาก็ ถ้าศรัทธาในพุทธศาสนานะครับศาสนาพุทธก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาครับ
ช่วยเอ่ออันใส่ตากล้อง วี ไอ พี ก็ได้ดอก เออทำมาหากินหน่อย
เพิ่มแสงสุดให้หนูเลยนะคะ
ครับเพิ่มเลยครับเพิ่มเลยจะกดให้เพิ่มเลย
เดี๋ยวนะคะครูบอกแป๊บนึง มันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับตอนนี้ก็มาถ่ายให้รูปน้องๆครับเป็นจุดตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยมากนะครับโอเคครับอ่ากดตรงนี้เนาะ
จ้า
อาจารย์
รางวัลที่หนึ่งไง
ไอ้ยังยังครับ
ลอตเตอรี่เวลา
ยังยังยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าตาตา
หนูหาเหยื่อรายใหม่ดีกว่า
<laughs> กล้องกล้อง โอเคครับ อันนี้ก็ดอกซันเบีย ครับ อันนี้ก็มา หลายคนก็อัปเดตครับพอถ่ายรูปปุ๊บก็อัปเดตให้รู้ว่าเรามาถึงแล้วนะครับ มีกาแฟโบราณตามสั่งนะครับ ตอนนี้มีจุดของฝากมี แอลกอฮอล์ล้างไม้ล้างมือนะครับมีของฝาก ครับ อ๋อมีของฝาก อันนี้
พ่อมาซื้อหน้ากากไข่ส่งกับพี่ลุง
มาจากไส
ยาสมุนไพรก็มี
มาจากไสเนี่ย
อันนั้นก็ รากรากอันนี้เหรอรากอันนี้ก็มาจากอุบลรากทนงแดง เวลากินของผิด แล้วก็ผิดสำแดงแล้วก็ต้มกิน แล้วก็อ้วกออกคืนอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค
เรียกรากทนงแดงแก้ พิษถอนพิษเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยนี่ปอกระบิดบอกสมุนไพร
อืม อ๋อปลากระเบนสมัย
ต้มกิน
ครับขอบคุณครับ
นี่มาดูหน้ากากมีสมุนไพรนี่
มีสมุนไพรด้วย
ในวังว่านก็มี
อืม
ยาดมยาหม่องยาอะไรนู่น
ครับมีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
มาจากหลายที่เนาะ วังว่าน
วังว่านก็วังน้ำเขียวโคราช
อ๋ออันนี้คนละครึ่งเนาะเข้าลงโครงการคนละครึ่งด้วยโอเคครับขอบคุณครับจะมาเรื่อยนะครับ
ทำอะไรจ้ะ
ไปไหว้พระครับอันนี้ร้านนี้ร่วมโครงการคนละครึ่งนะ
พี่ก็พี่ก็ช่วยคนละครึ่งหน่อยสักอันหนึ่ง
โอ้ได้ครับเดี๋ยวมานะครับ
เนี่ยพี่ก็ให้ลูก
ตอนนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นก็มี ขายสินค้า ครับอันนี้แล้วก็มี อ่าของฝากนะครับมีของฝาก
หน่วยน้ำซุปสาม ตำแล้วก็ไก่ทอด
สวนอาเดลมีราบก้อยซอยห่างร้านตำนัว อร่อยไหม
อร่อยละค่ะแต่ ไม่ค่าก็ต้องบอกว่าอร่อยละ
นะ ลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่น้ำตกไก่ทอดกระพกกุดเนย
แต่มันไม่มีแต่ข้าวเหนียวแค่นั้นแหละวันนี้ข้าวเหนียวมืด
เนี่ย วันวันหนึ่งวันวันหนึ่งคนมาหลายไหม
ถ้าเสาร์อาทิตย์หลายอยู่จ้ะ
อย่างวันเอ้ยวันนี้วันจันทร์เนาะ
วันจันทร์จ้ะ
เอ้ยวันจันทร์
วันนี้ทัวร์ทัวร์มาเยอะ
เอาวันนี้วันหยุดเนาะ
วันวัน
วันนี้หยุดราชการ
ไม่หยุดไม่หยุดจ้ะ
วันนี้เลยน้อยหน่อยเนาะปกติจะเต็มใช่ไหมคนเดิม
ปกติก็เดินกันควักเลยแต่วันนี้ทัวร์เยอะทัวร์มาสิบกว่าคันแล้วค่ะ
เนี่ย อ๋อนักทัวร์ท่องเที่ยวเนาะมา
ทัวร์แต่ทัวร์เขาจะเดินอย่างเดียวเขาไม่ค่อยไม่ค่อยนั่ง
อ่า
เขารีบ
รีบไปรีบมาหลายที่เนาะ
จ้ะเขามาหลายที่เขาก็รีบ
มาขายอยู่ประจำเนาะ
จ้ะมาเป็นปีแล้วค่ะ
จริงอ่ะ
ค่ะอยู่เป็นปีแล้ว
อันนี้ชื่อผมไม่เคยมาครั้งแรกก็เรียกหลวงพ่อทวดใช่ไหม
หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ค่ะ
เขาสร้างนานยังครับเนี่ยที่มาอยู่
เขาสร้างสร้างมาเจ็ดปีค่ะแล้วแต่ว่าเปิดให้เที่ยวนี่สองปี
จริงเนี่ย อ๋อผมก็เพิ่งเคยเห็น
เปิดเปิดให้คนเที่ยวนี่สองปีละ
อืมว่าคนปากช่องเนาะ
คนปากช่องค่ะ
อืม แต่นี่แม่ค้าก็ประมาณนี้เนาะของกินของฝาก
เดี๋ยวประมาณปลายเดือนจะมีโอท็อปมาลง
อ๋อ
สิ้นเดือน
โอท็อปมาลง
จะมีโอท็อปมาลงตรงนี้ยาวเลย
โอเคครับเราก็มาชมมาพูดคุยกับแม่ค้าครับ
ค่ะ
ว่ามีอะไรขายแต่อร่อยนะครับเจ้านี้แล้วก็บอกรับรองประกัน
อร่อยค่ะไม่ผิดหวังค่ะ
แม่ค้า มีตำทุกอย่างเนาะตำป่าตำสั่วตำมั่วตำข้าวโพดตำโคราชตำปลาไข่เค็มลาบหมูน้ำตกตำทุกอย่างที่อยากตำโอเค เออผลไม้ปั่นมีเนาะ
มีค่ะ
ผลไม้ปั่นเออ เดี๋ยวผมจะมากินมีอยู่เนาะ
ค่ะมีผลไม้สดปั่น
ปั่นเนาะโอเคครับรอแป๊บนึงครับขอบคุณครับ ชอบกินผลไม้ครับเอาไปดูต่อไปครับ กฤษณาผ้าไทยมี หลอดทองช้างนะครับอ่าบูชาช้างเผือกทำบุญนะครับ ลอดท้องช้างเผือกเพศเมียคชสารเผือกคชสารเผือกเพศผู้อ๋อ เพศเมียเพศผู้ คาถาลอดท้องช้างนะครับ
มูลนิธิศิษย์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ยินดีต้อนรับนักบุญทุกท่านนะคะ
กระบอกลอดท้องช้างอันนี้เพศเมีย
ที่เพิ่งเดินทางมาถึงสถานลานบุญหลวงพ่อทวดเขาใหญ่
ฝั่งนู้นเพศผู้น่าจะใช่ อันนี้เพศเมียเนาะ
องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้จับช้างนิดนึงครับ
สำหรับท่านที่จอดรถอยู่ห้น้าโครงการ
โอ ช้างครับ
ท่านก็สามารถนำรถเข้ามาจอดในโครงการได้เลยนะคะ
ตั้งจิตอธิษฐานลอดท้องช้าง
เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการเข้ามากราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวด
นะลอดท้องช้างท้องคชสาร โดนบันดาลโชคลาภวาสนาเงินตาศิลปะกรในใจทั้งแล้วออกมาสูญสิ้นที่
ท่านที่เดินอยู่ลานช้าง เผือกก็ให้ท่านลอดท้องช้างสามรอบ
ช้างตลบช้างเต็มคามโอ้โห
เพื่อเป็นสิริมงคลร่วมกันนะคะ เสร็จแล้วก็เรียนเชิญที่ใต้ฐานหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่นะคะ
โอเคครับก็เป็นจุดหนึ่ง
เพื่อที่จะได้เข้ามากราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวด
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนทองไหว้พระจะวางอยู่บนพานทองทั้งสองฝั่งนะคะ
อืมแล้วก็ ลองไปดูครับ
บูชาได้ตามกำลังศรัทธาค่ะ ถ้าเป็นชุดบูชาหรือน้ำมันตะเกียงสอบถามกับเจ้าหน้าที่ทางด้านซ้ายมือนะคะ
สวนสัปปา สัปปยะสวนสงไม้งามซ้ายมือหลวงพ่อทวด
ท่านที่กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเรียนเชิญที่ศาลาพระพรหมนะคะ
เปิดตัวฟาร์มเค้กตั้งใหม่ สวนสัปปยะหลวงพ่อทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่สุดเลย
เข้าไปกราบไหว้ขอพรกับเทวดานพเคราะห์เทวดาประจำวันเกิด
โลก สัปปยะ
หรือจะเข้าไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ก็เรียนเชิญที่ศาลาพระพรหมนะคะ
โอ้ไปดูสวนแคคตัสกัน ฮะมีไอ้ไข่ด้วย
จะอยู่ทางด้านขวามือหลวงพ่อทวดค่ะ
ไปซื้อลิขสิทธิ์มาไงเนาะ เดี๋ยวบอกตามข่าวก็ห่วง <laughs> อ่าโอ้มีสวนถ่ายรูปด้วย ครับไปดูครับยาวเลยนะครับ เป็นไงเรียบร้อย ไหว้พงไหว้พระเรียบร้อยครับ โอเคครับฝั่งนู้นก็เป็นที่ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
ท่านที่อยากได้บรรยากาศสวยๆของสถานลานบุญแห่งนี้เรียนเชิญที่สวนสัปปายะนะคะ
สวนสัปปยะตอนนี้ก็
ในสวนก็จะมีดอกไม้นานาชนิด ให้ท่านได้เข้าไปถ่ายรูปคู่กับองค์พระหลวงพ่อทวด
โอ้สวนแคคตัสด้วย
สวนสัปปายะจะอยู่ทางด้านซ้ายมือหลวงพ่อทวดนะคะ
เปิดตัวแคคตัสสวนแคคตัสนะครับแห่งใหม่ สร้างมาเจ็ดปีเพิ่งเปิดให้เข้าใช้สองปีนะครับ นี่ก็คนก็มาไหว้เคารพสักการะมีห้องน้ำด้วยนะครับมีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำ ชาวบ้านก็มาทำบุญ ไหว้พระทำบุญกันครับ ตามกำลังศรัทธานะครับ ทอดผ้าป่า หน้าตักหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรก็ สมบูรณ์นะครับ ทีมงานแล้วก็ได้มา ไหว้พระขอพรกันครับ
กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วมาทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพเขียนแผ่นทองบรรจุหัวใจให้องค์หลวงพ่อนะคะ เป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทจะมีองค์พระประจำราศีเกิดมอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ เงินบรรจุหัวใจวันนี้เป็นอีกหนึ่งกองบุญนะคะ ที่ท่านจะได้มามีส่วนร่วมในการจัดสร้างหัวใจ ถวายให้องค์พระหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้นะคะ
มีมี การทำบุญก็เป็นกุศโลบายทำให้เราละกิเลสนะครับ ครับเราก็มา ดูพี่น้องเราครับเขาไหว้พระทำบุญนะครับ
ขอเชิญนะคะ ดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาเชิญเข้ามาด้านในนะคะ จะอยู่บนพานทองด้านในค่ะ ด้านหน้าจะเป็นชุดบูชากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อทวดประจำวันเกิดนะคะ กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อทวด จะไขเป็นฉากคู่บารมีตามสีวันเกิดของตัวท่านเองนะคะ ท่านเกิดวันอะไรก็มาแจ้งได้เลยนะคะ กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเรียนเชิญทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้ร่องบนใหญ่เป็นเจ้าภาพเขียนแผ่นทองบรรจุหัวใจให้องค์หลวงพ่อนะคะ เป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทจะมีองค์พระประจำราศีเกิดมอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ บุญบรรจุหัวใจวันนี้เป็นอีกหนึ่งกองบุญนะคะ ที่ท่านจะได้มามีส่วนร่วมในการจัดสร้างหัวใจ ถวายให้องค์พระหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกองค์นี้นะคะ แต่เมื่อทวดวันนี้ท่านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังขาดหัวใจในองค์ท่านค่ะ
โอ้ตอนนี้ก็มารีวิวดูการทำบุญ
ตามประเพณีแล้วการสร้างพระสงฆ์องค์ใหญ่ นี้
You see the
จะต้องมี พิธีบรรจุหัวใจ
cactus farm here, alright.
เป็นพิธีสุดท้ายค่ะ องค์พระท่านถึงจะสำเร็จสมบูรณ์สมความปรารถนานะคะ กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วเรียนเชิญทางด้านนี้นะคะ
สวนสัปปายะ สวนดอกไม้ ซ้ายมือของหลวงพ่อทวดนะครับ แต่ละคนก็เดินถ่ายรูปนะครับเดิน ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ มากน้อยไม่ว่ากันนะครับ Where mom? Where father?
กราบไหว้ขอพรปิดทองกับองค์พระหลวงพ่อทวดเสร็จแล้วมาทางด้านนี้นะคะ
Where, where does?
ด้านนี้ร่มบุญใหญ่เป็นเจ้าภาพเขียนแผ่นทองบรรจุหัวใจให้องค์
Daddy, where you want to go? Here, come on.
เป็นเจ้าภาพหนึ่งร้อยบาทจะมีองค์พระประจำราศีเกิดมอบให้เป็นที่ระลึกค่ะ
See the flower.
บุญบรรจุหัวใจวันนี้เป็นอีกหนึ่งกองบุญนะคะ ที่ท่านจะได้มามีส่วนร่วมในการสร้างหัวใจ ถวายให้องค์พระหลวงพ่อทวด เรียนเชิญที่สุดนี้
อาชุ sit here sit sit no no sit stand stop <laughs> hold on sorry cannot see only the <laughs> be the toe
Maybe better take from there. Yeah, yeah, yeah. Walk, walk, walk properly. Don't drag the up. Thing. Don't drag your shoes.
Why <laughs> crack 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 <laughs>
Appa, we can borrow the umbrella. Yeah, I think we can we can use the umbrella, right?
What ฮะ
We can use the umbrella.
อ๋ออ๋อ yeah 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 borrow borrow ครับตอนนี้เราก็ คลิปนี้ยาวหน่อยครับ มาดูสวนแคคตัสแล้วก็หลวงปู่ทวดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ Thank you come on no ไกเชนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสวนสัปปายะ ไม่เข้าใจสัปปายะคืออะไรนะครับ โอเค I like this so much. Oh, cactus. Oh, good. Big one cactus. สวยสวยครับสวย ชอบครับชอบมาชื่นชมครับใครมาตรงนี้ก็เป็นสวนแคคตัสนะครับ
ไหวก็ไม่ไหวอะไรก็ไม่
โอเคครับมาดูสวนครับ
มาสอนแบบนั้นตอนแรกจะไปดูอันนั้นเขาไม่ให้ดู แคคตัสน่ะ
เขาเขาปิดเหรอ
เขาบอกว่าให้ดูเฉพาะเสาร์อาทิตย์ตรงนั้นมันเป็นศูนย์โรงเพาะเลี้ยงเขาเขาไม่ให้ดู
อ๋อ
ตอนแรกเขาจะให้ดูโรงนี้แต่ว่าเขาบอกมันเขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์เรามาวันจันทร์
อ๋อเขาจะมีคนมาดูวันจันทร์เหรอ
ไม่หมายถึงว่าเราอะมาวันจันทร์เขาไม่ให้ดู
ให้ดูเฉพาะ
แต่เขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์โรงเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อันนั้นมันเป็นโรงเพาะเลี้ยงเขาเขาไม่ให้เข้าแต่ว่ามีพันธุ์แปลกๆเยอะดีสวย
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นโรงแคคตัสนะครับ เขาเขาเขาบอกให้เข้าเสาร์อาทิตย์ครับ สัปดาห์โอเค Look beautiful ครับ โอเคครับ Look place เออมันอยู่กับตีนเขานะครับ ก็ดูสวย ครับ สัปยะคาเฟ่มีอะไรบ้าง สัปยะ โอ้โหเป็นคาเฟ่นะครับ อ๋อจัดสวนให้คนเดินเที่ยวนะครับมีปลูกต้นมงต้นไม้นะครับ โอ้ก็เป็น เป็นส่วนหนึ่งประกอบทำให้การมาวัด ดูสดชื่นเพิ่มเติมนี่ดอกซันเวียดูซันเวียดอกมันไก่ครับ ครับกาลา เวก กาลาเกโอ้ดอกหลายดอกครับ สวยมากครับ เข้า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  ตัวที่เข้า one one two three smile smile why is so sad
Yes, like that. Smile.
Smile. Yeah, look nice. Yeah. Good boy. Mm look nice look nice. อันนี้ก็มีสวนมัลเบอรี่นะครับสวนหม่อน ถ่ายรูปสวยงามนะครับ โรซันเวียนะครับโอ้สวยครับ สวยครับ โอ้สวยมากครับ อืม ปลูกใหม่แล้วก็ สวยครับสวย พี่น้องเราก็มา เที่ยวถ่ายรูปดอกอะไรนะไม่รู้จัก รีวิวให้พี่น้องครับเผื่อใครมาดูสวนสัปปายะ ครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม โอเคครับ เราก็มารีวิวให้ พี่น้องนะครับ ครับก็จะเป็น ต้นไม้ที่เขาเพาะนะครับน่าจะเป็นดอก ดาวกระจายนะครับ กระจาย ดอกดาวกระจายเหลืองขึ้นสวยครับ แล้วก็จะสวย อ่ะไปดูกันครับมีอะไรบ้าง ซูมโอ้ โอเค ฟักแตง โอเคครับ สวยมากครับ Where where Pashu dirty? You see the Pashu huh? <laughs> Okay. Uh, one minute. No no I talk uh the the ending. And หลังจากที่เรามาช้าเมื่อเราเมื่อกี้เราถ่ายรูปนะครับ พอโตปุ๊บแล้วเราก็ ไหว้พระมาดูญาติโยมพี่น้องไหว้พระหลังจากนั้นมาเดินในสวนสัปปายะนะครับฟาร์มไม่ต้องแคคตัสฟาร์มนะครับมันก็มีต้นไม้สวยงามวันนี้วันที่สามสิบพฤศจิกายนหกสามนะครับ เอ่อ นี่ครับก็ อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์ค the new landmark of the Thailand in uh, ปากช่อง City โคราช Thailand uh, It's just open two years uh, ago เขาเปิดได้มาสองปีนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ อ่าก็ ทุกคนก็มาไหว้พระแล้วมาชมดอกมงดอกไม้นะครับ ก็ น่าน่าสนใจนะครับเพราะมันอยู่เขาล้อมรอบนะครับที่เขาใหญ่โอเคครับ วันนี้ก็ใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมก็ ได้ครับสวัสดีครับ